มินดาตอบแซบหลังชาวเน็ตคอมเมนต์แบบนี้ติดแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมธัญญา ถูกจับตามีประเด็นร้อนแรงฟาดฟันกันผ่านโซเชียลระหว่างมินดามีทรัพย์สินและธัญญาอาสยาม ท่ามกลางชาวเน็ตต่างแสดงความคิดเห็นโต้ตอบกันอย่างดุเดือดทัวร์ลงสาวมินดาจำนวนมาก อย่างล่าสุดเมื่อสาวมินดาได้โพสต์คลิปตัวเองลงช่อง ติ๊กต็อก แอดมินดาทาเอนซาบใส่ชุดเดรสสีดำยืนชมวิวกลางคืนก็มีชาวเน็ตสาวรายหนึ่งโผล่คอมเมนต์ช่อง ติ๊กต็อก สาวมินดาว่าดูผู้ดีมีสกุล ได้รับการศึกษาและการอบรมมาดีมากเลยค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคุณธัญญางานนี้สาวมินดา ไม่รอช้ารีบมาตอบกลับทันทีเลยค่ะบอกว่าผิดช่องค่ะนี่ชื่อมินดาพร้อมอีโมจิยิ้มกว้างรัวๆ